ตี
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เกมมาเอ้ย <laughs> เกม FreeFire อีกแล้วนะครับเจ้าไป
ประมาณ3ตี
พี่ก็ไม่อยากโม้กันตอนนี้พี่มีชุดนี้คนเดียวจริงไม่ใช่หรอกมันชุดนานแล้วคือเบื่อเบื่อหลายชุดแล้ว
ผมมากับพลระเบียง มาในโทนชุดม่วงแมวม่วงนะ
เฮ้ยอย่าลงง่ายกันทำไมนี้ เฮ้ยเจอปืนแล้วเดี๋ยวหาคนฆ่าแปช โอ้ยปืนนี้สุดยอดไปเลย เฮ้ย AK ไม่ได้ปืนดีแล้วเว้ย
ดาว ยิงไก่อะครับ แตก
โอ้ นายโหดจังเลย
อยู่แล้วนะคนเสบียง
เป็นไรยังวะ ค้างก็เป็นไร
โอ้ย
แดกข้าวไปถ้วยแล้วจะนอนค้างว่ะ ฮัลโหล
พี่ก็ไม่อยากโม้ครับตอนเนี้ยพี่โหดเกิน
เออฮะ ก็คิวได้ตัวหนึ่งแล้ว
ก็โหดเกินนะครับเอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
โอ้ยโหดเกินเว้ยโหดเกินเว้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยเจยาโอ้โห UMP ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแผ่นนี้
จริงเหรอ เฮ้ยกระเป๋าสามกระเป๋าสาม โอ้โหอย่างเท่ครับ
เจอสเก็ตบอร์ดแล้ว
เจอสก้าครับ
เอ้ยทำไมไม่เจอปืน AR กันเลย
ทำไมไม่เจอปืนซองก่อนตอนนี้ประเด็น นะ
เจอคน
โอ้มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง แบบนี้ไม่เอา AK แล้วเขาบอก AK โดน nerf เราอย่ายึดติดกับของบางอย่างนะครับ
นี่ไม่กระตุกว่ะไอชิบหาย
กระตุกนะ
เออ
แอปอัดหน้าจออะไรใช่แอปอัดหน้าจออะไรหลอม
ก็
นี่อย่าบอกชื่อเดี๋ยวเขาแจ้งเรา <laughs> ลืม
จุดจุดจุดแอปจุดจุดจุด
เป็นรูปร่างแอปเป็นยังไงหรอ
ก็เป็นรูป ก็วิดีโอนั่นแหละเออจบ
โอ้ทำไมถึงไม่ให้โอเปอเรเตอร์ลงให้ตอนเราซื้อสับเครื่องนี้เราให้โอเปอเรเตอร์ลงให้เลยนะเขาบอกขอแอปอัดหน้าจอด้วยเขาบอกนี่ลงให้เลยแป๊บนึง เขาดีมากๆเลย
สุดยอดเลย อันนี้เราจะมาเล่น FreeFire ให้ดูหรือว่าเราจะมาขายของเนี่ย
ไม่ได้ขายช่องยังไม่ดังเลยมีสปอนเซอร์ได้ไง
เอ้าเขาไม่จ่ายไงเราจ่ายเอง
เราจ่ายเองจ่ายล้วนๆเลยใช่ไหม
เออ
ก่อนตอนนี้หายาก่อนมีแทบทุกอย่างเลยยกเว้นยาตอนเนี้ย
โอ้กระตุกจริงๆแล้วเนี่ย
หรอตอนนี้เรายัง ping 25อยู่เลย ping 19แล้วโอ้โหพูดปุ๊บลดปั๊บเลยทำไม ping มันลดลงจังเลยอะครับ
เจอคนละ
ไหนอะ นายช่วยบอกเราดิที่ไหน
SE ลงเรือ
SE ตรงเลยโอ้ดาวไปแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ยเจออีกตัว
ดาว แตก
โอ้โห เสียงปืนอย่างลั่น
เอาหัวเน้นๆ หัวเน้นๆบอกเลยหัวเน้นๆ ก็ไม่อยากจะโม้
<laughs> ขอฟาร์มของแป๊บ
หัวอยู่แล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงบอด ใช่ไหม
ใช่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ได้ไป3 คิวแล้วศพไอตัวนั้นหายอ่ะ ไอศพตัวด้านล่างหาย
มันจะสลายไปกับปุยเมฆไปแล้วนี่อยู่นี่ป่ะศพมันเนี่ย
เอ้ย
โอเคนะครับน้องๆตอนนี้พี่ได้ของมาแล้ว ไปเราบุกไปเลย
เอามีบอร์ดด้วยเหรอ
ไม่มี
มีศพนี้มีบอร์ด
ขอหน่อยขอหน่อย
หนูมีบอร์ดอยู่แล้วด้วย
อยากได้บอร์ดอยากได้บอร์ด
บินดู
โอ้
เอ้ยพลเสบียงดูพลเสบียงพลเสบียงดูนะ
ไหน
วิ่งนะกระโดดกดสกต ไม่ได้เหรอวิ่งกระโดดกดสเก็ตบอร์ดกดสเก็ตบอร์ดก็ได้ เราไปแว้นกันเถอะพลเสบียง
รู้สึกว่าสเก็ตบอร์ดนี่จะเร็วไม่ต่างจากส้นตีนเลยถ้าเกิดเราไม่ได้กดปุ่มพุ่ง พอครับสเก็ตบอร์ดขึ้นไม่ได้
ที่
เดินเดินดีกว่านะ <laughs> รู้สึกว่าเดินจะเร็วกว่าถ้าเกิดขึ้นภูเขา เฮ้ยหมอกมา เข้าวงเร็วฉันยังไม่ทำอะไรเลยฉันก็จะโดนหมอกบีบเดี้ยงซะแล้ว
แอน
ครับยากจริงๆไง
ใช่ถ้าเกิด
โอ้โห จู่ๆเราก็เด้งออกจากสเก็ตบอร์ด
ใช่เพราะโดนน้ำไง
มันพอดีก็ให้เอามากินวันก่อนเขาจะให้เรามาอะไรแต่วันที่ฝนลงอ่ะ
เอ้ยแต่เวลามันทำงี้แล้วมันไม่มีเสียงเท้านะ
ไว้นี่วันนี้
ใช่
โกงเกินโกงเกิน
โอ้ เราไม่ต้องกินใช้มะม่วงแล้วเย็น
บนหนึ่ง
หวานนะ
บนไหนอ่ะ
หวานนะลูก
บนหอนาฬิกา
จริงอ่ะโหอยู่บนหัวกูเลยชิบหายละ
ได้
ไปเรียกล่อเลยดีกว่า
เสียไม่เสีย
อ๋อ เอ้ย
ของเหลือเมื่อวานเนี่ย
ขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
จริงหลอม
เขาแช่ตู้ไว้ เดี๋ยวเรา
ทำไมนายถึงขึ้นไม่ได้
ตรงนี้เยอะอยู่
พอเลิก
แล้วเราจะเรียกนายว่าอะไรดีนะ
พลเสบียงไป
พลเสบียงไม่ใช่สรุปใครเป็นพลเสบียงกันแน่ <laughs> เอ้ยเจอคนเจอคน
ไหนอะ
นี่เห็นจากแผนที่เฮ้ยโหเห็นแล้ว
อ๋อ
ทำนี้เห็นชัดเลยครับเนี่ย มันตีนอยู่เราค่อยไปยุ่งกับเขา เสือกเลยเสือกเลยเสือกเลย
มาอยู่ในบ้านหนึ่ง
ระเบิดเลยครับรออะไร
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆนะเนี่ย
อยู่ไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงลื้อตะลื้อหักลื้อตะลื้อไม่ได้
เข้าซ้าย เดี๋ยวเข้าขวาให้
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วโดดลงไหนไปไม่รู้ โอ้พระเจ้า เออ สิงทองวะ
ไหนไปไหนวะ ไม่รู้ฟาร์มศพไปก่อนแล้วกัน
มันหายไปละ ตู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 
<laughs>
เกมโคตรเกรียนเลย
เออเมื่อกี้ยังเห็นมันอยู่แถวนี้มันอาจจะไป
เอ้ยถ้าเกิดซ่อนซ่อนไม่เนียนว่ะแพทนี้มันไม่เหมือนแพทนั้นนะที่ซ่อนเนียนอะ
ซ่อนอะไร
ซ่อนอยู่ในถังเนียน
อ๋อ
ปรับใหม่ถ้าเกิดใครอยากซ่อนในถังเนียนต้องใส่ชุดแบบใส่ชุดแรกๆเลยอะใส่ชุดเดิมๆมาเลยมันน่าเนียน
มันหาย เออ
โอ้ยตอนนี้จะ
อีกตัวนึงมันหายอ่ะ
top 10 แล้วนะเรายังไม่ได้ kill เลยอะ
เราได้ไป3 คิวแล้วนะ
คลิปเราจะมันไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการ collab ก็ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เอ้ยซองควงดีกว่า รู้สึก ยึดติดกับซองควง
อะไรน่ะ คริสไนท์เราเจออะไรยังไม่รู้
ไหน
กล่องศพ
อ๋อ
โอเคไม่ภาคภูมิใจละ
เสียงอะไร เสียงแห่งพระเจ้า
ได้ยินเสียงมันหรือเปล่าอ่ะ
ได้ยินเสียงคนฟาร์มเขิง
มันเป็นความของ
ไป จะไปยัง
แป๊บหนึ่ง
ข้าต้องไปแล้ว
ไปไหนอะไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ ชีชะ ซองสีม่วงปืนสีม่วงเซ็ตม่วงอือเหลือกระเป๋ายังไม่สีม่วง กระเป๋าสีม่วงนี่ใช่เลย เอ้าเฮ้ยแอปสเก็ตบอร์ดหมดแล้วเหรอ
อะไรหมด
สเก็ตบอร์ดหายไปไหนอะ มันมีระยะมันมีแบบระยะเวลาการใช้แน่เลย ใช้มาก็จะหายใช่ไหม
ไม่ใช่
มันหายไปไหนวะ ชิบหายแล้วกูเอาไปทิ้งไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ใช่นะ ผมว่างงกับตัวเองมากกว่า ว่าเอาไปทิ้งที่ไหน
ไปเข้าวงเอ้ย airdrop เราต้องไปเก็บคนจะไปเก็บ airdrop เรามีของต้องการแล้วเลยแค่เก็บคน เฮ้ยเดี๋ยวนายเห็นนั่นหรือเปล่าเนี่ย มันลอยๆได้เห็นไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ย คืออะไรอ่ะเห็นสีชมพูลอยได้ไหมน่ะหายไปแล้ว
อ๋อ มันคือที่ส่ง airdrop
โหไม่ตัวมัน
ของแพ็คนี้
โหแพทนี้มันหวานแหววเหลือเกิน ไปเอา airdrop ก่อนเลย คือ airdrop เลยก็ไม่รู้นะ คลิปเรามาจะ10 นาทีละยังไม่มีสาระอะไรเลย
อืม
<laughs> เดินไปก็เดินมา เฮ้ยแต่บางทีอาจจะได้อันดับหนึ่งก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ เอา airdrop ไหนดีเอา airdrop บนหรือล่าง ล่างจะดีเหรอ
ล่างไปก่อน โดดยังสูง
เอ้ยเจอคนเจอคน
อยู่ที่ไหน หาไม่เจออยู่แล้ว
ในโรงเรียนในโรงเรียน
อ๋อ
เรียกว่าโรงเรียนนะวะไม่รู้ใช่โรงเรียนป่ะเห็นนายเรียกโรงเรียนเลยเรียกตามพลเสบียง
อ๋อเห็นแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ตอนนี้มันอยู่ไหน
อยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียนห้องไหนล่ะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วป.6/5 ป.6/5 <laughs> สัตว์
ไปเลย
เข้าชาร์จเลยเหรอ นายมั่นใจตัวเองมากเลย
เฮ้ยกระตุก หน้าไม้ว่ะ
มันควรเจอใน airdrop ไหมเนี่ยหน้าไม้เนี่ย
โค้ด
ช่วยด้วยช่วยด้วย อันดับหนึ่งมาให้ได้ เจ้าจงเอาอันดับหนึ่งมาเชยชม ยิงไม่โดนหรอก นะยิงไม่โดนหรอก
พอไอ้เหี้ยเลิกเล่น
อันนี้เลิกเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเจอแล้ว รอมันลงมาชาร์จมันมีตัวเดียวเหรอ
เออ
สองตัว หลังไม่มาละ
โอ้พระเจ้านายเก่งมากๆเลย หลังนี้ท่านผู้ชมก็ดู จุดๆพลเสบียงเราไปเลยแล้วกัน
เท่านี้เลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ